ส่วนภารกิจของนายกรัฐมนตรีนะคะเมื่อวานนี้เดินทางเยือนสปป.ลาวอย่างเป็นทางการค่ะซึ่งไทยและก็สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวพร้อมผลักดันความร่วมมือในฐานะหุ้นส่วนเพื่อความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันอย่างเท่าเทียมนะคะโดยเตรียมพัฒนาพื้นที่ชายแดนแบบครบวงจรให้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษคู่ขนานแล้วก็เป็นจุดเชื่อมโยงของภูมิภาคด้วยค่ะโดยการเดินทางเยือนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวหรือสปป.ลาวอย่างเป็นทางการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและภริยาพร้อมคณะนะคะได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นโดยมีพิธีต้อนรับอย่างเป็นทางการที่สำนักนายกรัฐมนตรีของสปป.ลาวจากนั้นผู้นำทั้งสองประเทศค่ะร่วมหารือทวิภาคีโดยนายกรัฐมนตรีก็แสดงความขอบคุณสำหรับความเข้าใจและการสนับสนุนของรัฐบาลสปป.ลาวต่อสถานการณ์การเมืองไทยซึ่งสองฝ่ายต่างยืนยันความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดในทุกด้านบนพื้นฐานของสังคมและวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกันและยินดีร่วมกันผลักดันความเป็นหุ้นส่วนเพื่อความเจริญรุ่งเรืองอย่างเท่าเทียมทั้งทางด้านเศรษฐกิจและก็ด้านสังคมนะคะโดยจะมีการร่วมผลักดันการพัฒนาพื้นที่ชายแดนแบบครบวงจรและตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษที่จังหวัดมุกดาหารกับเขตเศรษฐกิจพิเศษที่สวรรณเขตเซโนเพื่อพัฒนาแบบคู่ขนานแล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบ
ค่ะ
Joint Package เชื่อมโยงสองประเทศเข้าด้วยกันพร้อมทั้งเห็นชอบในหลักการที่จะขยายเส้นทาง EWEC ค่ะให้ครอบคลุมเส้นทาง R8 แล้วก็ R12 ซึ่งเป็นโครงการพัฒนาเส้นทางเชื่อมโยงระหว่างจีนเวียดนามสปป.ลาวแล้วก็ประเทศไทยร่วมกันด้วยนะคะพร้อมกันนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีทั้งสองประเทศก็ยังร่วมกันเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามความตกลงแล้วก็บันทึกความเข้าใจ3ฉบับด้วยกันก็คือบันทึกความเข้าใจว่าด้วยโครงการพัฒนาโรงพยาบาลแขวงบ่อแก้วระยะที่2บันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมและสัญญาการให้ความช่วยเหลือทางการเงินในโครงการก่อสร้างถนนจากเมืองหงสาบ้านเชียงแมนด้วยค่ะ